ผมว่าพวกคุณเว้ยคงคิดไม่ถึงว่าผมจะเล่นเกมนี้นะครับชื่อเกม Far Cry 3 นะครับซึ่งผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะเพื่อมาเล่นเกมนะเล่นเกมเล่นๆนะไม่รู้สิผมว่าเกม Ubisoft เนี่ยมันเป็นเกมที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมที่แบบว่าแนว Ubisoft ไปแหละผมก็เลยแบบว่าเล่นได้เรื่อยๆฮะมันเบื่อไหมก็แล้วแต่คนแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบเกม Ubisoft เลยนะมันแบบไม่น่าเบื่อเท่าไหร่แล้วผมก็ซื้อมาช่วงลดราคาด้วยนะครับซื้อมานานแล้วแหละแต่ว่าลืมเลยว่าผมเคยมีเกมนี้อยู่ก็เลยแบบเพิ่งกลับมาเล่นนะฮะอย่างภารกิจยังค้างไว้อยู่เลยอ่ะเราจะมาเขาเรียกว่าอะไรทำลายป้อมโอเคเราจะไปตรงนี้แล้วนะฮะชิบหาย minimap เนี่ยขับไปไงวะเดี๋ยวโอ้โอ้โหทางได้อยู่แหละได้อยู่แหละไปในช่วงนี้ก็ช่วงที่ไปเรียนหนักมากๆเลยนะครับก็เลยหาคลิปลงเล่นนะครับไม่รู้ว่าคลิปจะลงวันไหนนะครับเพราะผมเป็นคนที่ชอบดองคลิปมากเลยจริงเฮ้ยอะไรอ่ะสะพานเลยก็ไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปหรือว่าต้องไปตรงนั้นวะใช่ปะผมว่าใช่แน่นอนเลยวะปิดเพลงได้ไหมเนี่ยปิดเพลงไงวะปิดไม่ได้อะ ปิดเพลงได้ปะ Audio เชี่ยไม่ปิดเพลงด้วยโหต้องฟังเสียงอะไรวะไปเราไม่กลัวเกรงลิขสิทธิ์ไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์นะจริงถ้ามีก็ชิบหายอยู่ตรงไหนวะต้องขับตรงนี้อีกอะใช่ปะไม่รู้ผมต้องไปตรงไหนวะนั่นจะขับไปอีกนะมันไม่มีนี่แบบบอกเลยดิมันใช้แบบเส้นทางแบบเกมสมัยก่อนอะก็มันเกมน้ำนะครับจริงเกมนี้เป็นปี 2013 ตอนนี้ก็ 2022 แล้วใช่ไหมโอ้ยชอตับชอยเอ้ยรอดอยู่เว้ยรอดอยู่แล้วแต่กูจะไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยยังมันไม่มีทางไปอ่ะเฮ้ยต้องว่ายน้ำไปอ่ะต้องว่ายน้ำใช่ไหมเนี่ยวิ่งออกแล้ว เฮ้ยลงดีกว่าลงดีกว่าเข้ารถแล้วก็ลงจากรถตอนที่มันใกล้ถึงพื้นผมบอกเลยเว้ยการเล่น skill นี้ไม่มีใครทำได้เหมือนผมแล้ว เฮ้ยมันมีเรือปะมันมีเรือไหมไม่มีเรือว่ะแต่ตรงนี้คืออะไรอ่ะไม่มีเรือด้วยว่ะทุกคนช่างมันว่ายน้ำนี้แหละไม่มีอะไรใช่ไหมข้างในเนี่ยเฮ้ยปะการังการังสวยจังเลยข้างหน้านี้คงจะมีสิ่งที่เรียกว่าเรือนะครับไม่น่ามีหรอกที่ไหนไม่รู้กันไปลองดูเฮ้ย ไม่มีเรือเลยวะผมต้องไปงั้นจริงเหรอต้องว่ายไปงั้นจริงเหรอเฮ้ยเรือนั่นไงเรือผมอ่ะเรือนั่นแน่เรือมี sniper วะนั่นเรือผมอ่ะยิงแม่งดิก็พังเอ๊ะฉลามด้วยกูจะรอดไหมยิงก่อนได้ไหมเชี่ย no damage ตายละเอ้ยเรือปะไม่ใช่เรือวะไม่น่ามีหรอกครับว่าไปเลยแล้วขึ้นไม่ได้เหรอได้นะ ไม่โดนหรือเปล่าวะไม่รู้ไง เอ้ยโดนมา โอ้ยโอ้โหโอ้โหใช้ minigun เหรอ เคาะหัวเรียบร้อยตายครับโอเคมาขับเรือโอ้ยเดี๋ยวเรือเป็นพวงมาลัยเนี่ยน่าใช่แหละอ๋อขับงี้เลยโอเคโอเคนึกว่าจะขับยากจริงๆมันก็ใกล้ถึงแล้วนะจริงเฮ้ยเชี่ยเจอคน วิ่ง วู้ฮู้วู้ฮู้แชง จริงอะ โหพวกนายแม่งก็อ้าวท้าทายขนาดนี้เลยอ่ะเปิดเสากันเถอะเปิดเสาเปิดเสาเสาเกมนี้แบบว่าโครงเคลงมากนะจริงไม่รู้จะทำให้โครงเคลงทำเพื่อขึ้นข้างบนกันโอ้เสียงมันจะพังตอนไหนวะเนี่ยใจเย็นนะเฮ้ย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 เสือไอ้ชกูจะลงไปยังไงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเกิดอะไรขึ้นวะข้างล่างนั่นนะทำไมรู้สึกวุ่นวายจังเฮ้ยแป๊บนึงพี่ผมเปิดเสาก่อนเกม Far Cry มันต้องเปิดเสานะทั้ง Far Cry ทั้ง Assassin's Creed แต่ละจริงมันทั้งสองเกมก็เกมค่ายเดียวกันใช่ไหมความรู้สึก feel คล้ายๆกันเลยนะจริงเปิดเสาละ ปัวปัว บิด ชิมครีม จุ่มนมจะไม่ผิดของคำพูดของแล้วของพี่เอกว่าจะไม่ผิด zipline โอเคเผื่อมันตายใช่ปะจะได้ไม่กังวลมีกล่องกล่องอยู่ไหนอย่างนี้เก็บกล่องไว้ดีๆนะฮะ จำเป็นลืมไปไม่ใช่ Assassin's Creed จะโดดออกหน้าต่างแล้วมืดแล้วพอดีนะฮะอุ้ยภาพเกมสวยมากเลยนะจริงเฮ้ยมีรถด้วยว่ะไปเราไปยึดค่ายค่ายต้องเป็นของเราแบบใหญ่ตรงวะ โหเชี่ยผมโอ้โห ผมต้องขยันเล่นแล้วปะเนี่ยเออจริงอันนี้แบบเล่นน้อยมากเล่นน้อยแบบสุดๆนะครับซื้อมาแบบดองไว้อะว่าแต่ผมจะไปไงวะเนี่ยมันข้ามทะเลวะไม่ได้ใช้รถไม่ได้ต้องใช้เรือเรือมันจอดไว้ไหนนี่ขายวะนะไม่ใช่คนใช่ไหมเรือจอดไว้ไหนวะตรงนี้ปะให้เรือปะเออใช่ไปขับเรือเรือน้อยรออยู่เรือเรือรออะไรอะไรวะไป ไป ไป ไปเล่นแบบ stealth ให้ดูเลย มี Eagle Vision ไหมเฮ้ยเฮ้ยเห็นได้ไง เห็นได้ไงเห็นได้ไงโอ้ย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 เกือบเห็น เกือบเห็น เกือบเห็น ยิงได้ปะยิงตรงนี้เลยอ่ะเฮ้ยเราเห็นแล้วอ่ะ ยิงเลยได้ไหมยิงเลยได้ไหมชุบ สลบเรียกปะเนี่ย ชิบหายผมจำได้ ว่าจะเรียกเพื่อนกำลังเสริมมาด้วยนี่ไง ตัวหนึ่งมีกี่ตัววะเนี่ยมีกี่ตัววะ เก็บใช้ปืนนี้ดีกว่า มาโยนหินมาตรงนี้ ปึ๊บ ตัวนึงอยู่ไหนวะหมดแล้วใช่ไหมบูแม่งเลย ไม่ไหวแล้ว ไป หมดยัง เอ้าหมดแล้วไอ้ชิกู stealth ตั้งนานเนี่ย โอ้ นิดเดียวเองเมื่อกี้ไม่น่า stealth เลยจริงน่าจะบวกให้หมดเลยอะรูดหน่อยรูดของรูดของมาเก็บกล่องนะฮะจำไว้นะครับการเล่นเกมนี้ต้องเก็บของบ่อยๆนะฮะเก็บพวก เขาเรียกว่าอะไรนะกล่องมันทำให้เรารวยขึ้นเร็วมากนะฮะนี่ตรงนี้ก็มีกล่องเก็บไปเก็บไป ว้าวรวยแล้วจริงรวยแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วเนี่ยไปเข้าข้างในดูมันจะมีพวกนั้นปะถ้าจำไม่ผิดมันจะมีพวกนี้ไงเก็บไว้เอาไปขายขายได้กำไรนี่แล้วก็ส่วนเรามีอยู่ใช่ไหมมีอยู่โอเคยังไม่จำเป็นที่ต้องซื้อนะครับไหนดูซิมีที่ไหนอีกไหมที่เราโอ้โหไกลแต่ไม่เป็นไรเรามี fast travel เราไปเปิดเสาอีกดีกว่าเปิดเสาอีกรอบหนึ่งถ้าแบบตีป้อมสัก 2-3 อันก็ตีป้อมมาจะฟักตีป้อมปราการนะฮะจะพูดยังไงดีวะประมาณสัก 2-3 หลังก็ไปละข้างหน้าไม่น่ามีเหวเฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยโอ้โหไอ้เชี่ย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเกมมีรายละเอียดดีนะเนี่ย ถึงเกมจะเก่าก็แบบก็ยังดีแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยข้างบนนั่นน่ะนี่ไงรถใช้ไม่ได้ปะว่ารถใช้ไม่ได้หรอกไอ้สัสเจอป้อมอ่ะอ่ะฮะ มีกี่ตัววะเนี่ยมีกี่ตัวนี่เสียงรถอ่ะโอเคใจเย็นใจเย็นเราสามารถฆ่าได้เฮ้ยยังมีเสือด้วยน่ายิงจริงๆได้ยินปะ ไม่ได้ยินโอเคเฮ้ยอย่าเห็นอย่าเห็นเฮ้ยอย่าเห็นเห็นเห็นอย่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นยิงกันได้ไหม ไปแล้วเชียบเรียกกำลังเสริมไม่นอนเลยวะว่าแล้ว แทงแม่งไอ้ มาดิเฮ้ย ตายป่าวะไม่ตายวะ เฮ้ย โอ้ยไฟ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 มันรุกไฟมันร้อนโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห ประตูโอ้โหเชี่ยเยอะเลยดูดิ ดูนะชิมันคืออะไรโอ้ยโอ้ยไอ้พวกคิดนี่มันบ้าไปเนี่ยไอ้ฮะโรคจิตปะเนี่ยถือว่าเหมือนโรคจิตมากเลยเพราะหัวเรียงตัวเลยมาดิมาดิเพราะหัวเรียงตัว โอ้เชี่ยไฟเผาขนาดไม่ตายมึงบ้าปะเนี่ย ปืนโคตรดีดอะโอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ย ระเบิดก็มา โอเคตายตายตายไป เอ้ย เอ้ยเชี่ยแม่งมียิงดิแม่งเล็งไม่ได้เนี่ย โอ้ยอย่าเลยยิงอย่าลิง อย่าเอาชีบะ นี่ยิงแม่งเลยตาย ตายตายโอเคเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยหัวใจโอ้ยแตงมันเจ็บพี่เล่นอะไรเนี่ยฮะ โอ้โหไฟไฟไฟกูรอดไหมนี่กูรอดไหมไม่รอดฮะ เฮ้ย นี่ไงไม่ยอมอ่ะขออีกครั้งหนึ่งไม่ยอมผมไม่ยอมอ่ะคอยบ่ยอมไหมเดี๋ยวเริ่ม stealth เลย stealth น่าจะเก็บเงียบได้อยู่เข้าด้านหลังดีกว่าแล้วยิงให้เสือออกมาแล้วกัน ได้ไงวะ <laughs> Stealth ไม่ stealth stealth but not stealth รอดเฉยนะครับ ก็เป็นอะไรที่งดงามนะครับ กับเกมนี้ เก็บกระสุนหน่อยพี่ ผมกระสุนมันไม่แล้วมีกระสุนมาโอเค46ก็โอเคนะเอ้ยข้างบนมันสูงมากเลยนะครับ เราต้องขับแบบใจเย็นๆ ไม่โลภมากไม่งั้นตาย เอ้ยถึงปะถึงไหมถึงปะคนน่าจะถึงอยู่ว่าตรงนี้ ไม่น่าถึงไม่ถึงอยู่ถึงอยู่โอ้ยรถอืดมากรถมันขับไม่ไปอ่ะบ๊ายบาย ผมขึ้นอย่างนี้แล้วมันไม่งั้นมันไม่ขึ้นอ่ะ มันขึ้นปะ not sure ถ้ามันเป็นตรงหญ้ามันขึ้นได้เว้ย ตรงนี้ไม่ใช่ตรงหญ้าเลยมีกวางน้อยหนีทำไม ผมไม่ได้ฆ่าพวกคุณซะหน่อยกลัวอะไรกันฮะ ตรงนี้ไปได้ โอเคว่าแต่เสาอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย what the fuck เฮ้ย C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  เออ เออ ต่อยแม่ง เออ ต่อย โอ้โห หมดแม็กสวัสดีครับใครยืมรถหน่อยแป๊บนึง แต่ว่าไม่คืนนะ ยืมรถแป๊บนึงว่าแต่เราต้องขับไปตรงไหนวะ ตรงนี้ได้ไหม ได้ได้ได้โอ้จอดรถนี้แล้วสุภาพบุรุษเหลือเกินกระสุนหมดแล้ว ต้องไปซื้อกระสุนละ โอเค มีอะไรมั่ง โอเค ต้องย่อตรงนี้แล้วก็โดด โอเค ได้ได้ สบายมาก โอ้การเรียกว่าแอนิเมชันการกระโดดนี้คือแบบพุ่งตัวไปเลย ก็พุ่งไปเลยสิครับ เอ้ย ผมว่าเสียงของเกม Ubisoft ส่วนใหญ่มันจะเสียงอู้ๆไงไม่รู้อะผมว่านะ เนี่ย เสียงเหมือนกันทุกภาคเลยอะตั้งแต่ Unity อะ Unity Syndicate Origin Odyssey อะผมว่ามันใช่เลยว่าเสียงภาคตัวละครมันจะออกอู้ๆไงไม่รู้ไม่เป็นไร ผมก็เล่นเหมือนเดิมผมจะพูดไปก็เถอะ Beach ชิมครีม จุ่มนม มีถ้ำด้วยว่ะเราต้องไปสำรวจถ้ำแล้ว คลิปใหม่ คลิปหน้า คลิปหน้า สัญญาว่าจะทำถ้ามีเวลาว่าง ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปมันจะยาวเกินไป แล้วผมก็จะไม่ตัดคลิปสักทีถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบาย